ปัญหาเกิดจากเปลือกหอยเหลือทิ้งที่มาจากอุตสาหกรรมอาหารทะเลส่งผลทำให้เกิดขยะประเภทเปลือกหอยปริมาณมาก ขยะเปลือกหอยเหล่านี้ส่วนใหญ่กำจัดโดยวิธีการเทกองทิ้งบริเวณรอบที่พักอาศัย หรือพื้นที่สาธารณะทั่วไป ก่อให้เกิดปัญหามลภาวะในอากาศ กลิ่นเหม็น จากการเน่าเสียและเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค สร้างความรำคาญใจให้กับคนในชุมชน ผลิตภัณฑ์ที่ทำคือ ครีมขัดผิวจากเปลือกหอยที่มีเนื้อสัมผัสของเมล็ดสครับจากเกล็ดประกายมุก ที่มีความอ่อนโยนต่อผิวจากวัตถุดิบธรรมชาติ มีความบริสุทธิ์และมีความปลอดภัยสูง สามารถทำความสะอาดและรูขุมขนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วหรือสิ่งสกปรกที่ตกค้าง ลดการอุดตันของรูขุมขน ลดโอกาสการเกิดสิว ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวโดยการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เร่งการผลัดเซลล์ผิวใหม่
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ